หน่อยทิ้งหัวหน่อย
อ้า
อ่าวนวนวน
ว้ายว้ายหัวไม่ขึ้น
แต่คุณแม่ลองทำดูสิคะทำแบบที่หนูทำดู
ตาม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 เอ้าเอ้าเก่งไหม
ชอบคุณแม่นี่คุณแม่นี่เก่งกว่าหนูเยอะเลยนะคะอุ้ยท่านี่สุดยอดเลยค่ะ
เหรอจ๊ะ
เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวช้อนให้จังหวะให้ค่ะ เอาไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยค่ะจึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึงป้อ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 งจึงจึงจึงป้องป้องจึงจึงจึงป้องป้องจึงป้อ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 งจึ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 งอ้อจึงอ้อจึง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 
เอาไม่มีลีลาเด็ดกว่านี้ค่ะ
เอาเหรอคุณคุณไม่หญิงนะ
เอาเหรออุ้ยตายแล้วเธอไม่บอกโอ้ยตายตายตายเอา
ปกติเวลาหนูขายส้มตำนะคะหนูจะมีโยนสากค่ะ
โยนสากเหรอ
แต่ก่อนโยนสากหนูก็ต้องมีนี่ไปโชว์ละนี่แล้วก็ตำต่อค่ะตำเสร็จปุ๊บก็จะโยนต่อด้วยสากนี่แล้วก็ลงไปตำต่อตำด้วยลีลาที่เราสอน
โอ้ยมันสมัยตอนฉันเป็นดรัมเมเยอร์เลย ฉันจะโยนสากกระเบือบ้างนะ
คุณแม่ลองทำดูแล้ว
โอ้จะไหวไหมคะไหวไหมคะ
เธอนี่นะ มาขัดจังหวะฉันตลอด.